แอฟเคลื่อนไหวล่าสุดหลังนนกุลประกาศความสัมพันธ์ สิ้นสุดการรอคอยของแฟนๆ เมื่อนนกุลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงสถานะความสัมพันธ์กับนางเอกสาว แอฟ ทักษอรเอาไว้ว่าตอนนี้ผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับและก็เป็นคนเดียว ที่ผมคุยอยู่หลังจากซีรีส์ถ่ายจบก็คุยกันเรื่อยๆตามภาษาพี่น้อง แต่ยิ่งคุยกับพี่เขาก็ยิ่งชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆและยังยอมรับว่าเป็นคนจีบพี่เขาก่อน ส่วนเรื่องวัยผมมองว่ามันไม่ได้น่ากลัวอะไรแต่เราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยา มันติดจรวดแน่นอนครับส่วนวันที่จะขอเป็นแฟนจะให้มันเรียบง่ายที่สุดงานนี้ทำเอาแฟนๆเขินแทนแม่แอฟตัวบิดไปเลยและล่าสุดนางเอกดังอย่างแอฟทักษอร ก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังนนกุลให้สัมภาษณ์ประกาศสถานะไปโดยเธอนั้นได้ เคลื่อนไหวอินสตาแกรมเป็นครั้งแรก